กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผมวันนี้ก็ปิดการขายอีกนะครับมืดๆครับ นะฮะป๋าตอนป๋ามาดูนะครับก็มาดูตอนประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ มาดูรถคันนี้นะฮะ รถคันนี้ก็เดี๋ยวบอกก่อนนะครับมาจากจังหวัดอุดรนะครับเป็นเครื่อง พี อี ท่ออ้อมนะครับ เป็นท่ออ้อมแล้วก็มันมีอาการน้ำเข้าเอ้ย น้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำนะครับป๋าแกมาซ่อมเอาเองนะครับแล้วก็มาต่อแบต <laughs> ต่อ แป๊บต่อ เบรกนะครับนี่ฮะป๋าแกจะขับไปที่อำเภอ อำเภออะไรนะไปโคราชนะครับไปโคราชไปพิมายครับ นี่ฮะนี่ฮะช่างแกก็มาด้วยนะครับ นี่ฮะเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งนะครับก็จะว่าจะขับกลับนะครับ คือล้อหลังเนี่ยคือล็อกเบรกไว้นะครับเอ้ยไม่ใช่ล็อกเบรก อุดอุดนะครับเป็น สาบ้านเราอุดเบรกไว้ข้างหลังครับใช้เบรกแต่ล้อหน้านะครับ นี่ฮะวันนี้ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ คันนี้ก็ ปิดการขายครับขายไปให้ป๋าไปมีกำไร โอ้โหไฟเลี้ยวมี เสียงด้วย นะฮะป๋าก็มาเปลี่ยนโอริงนะครับเปลี่ยนโอริงก็ ขายครับ ก็จะขับกลับนะครับป๋าว่า อ่ะ ลองก่อนครับโอ้โห นี่ฮะ ป๋าจะขับกลับนะครับ หักหมดเลยหักหมดเลย นี่ฮะลองเบรกครับลองเบรกดู นี่ฮะภาพก็จะสั่นๆหน่อยครับเพราะว่าใช้โหมดกลางคืนครับ นี่ฮะ โอ้เก่งจริงๆครับมาทำวันเดียวครับถ้าไม่ ถ้าหาอะไรง่ายๆก็ อ่า จะเสร็จ หัวค่ำหน่อยครับแต่อันนี้ หาอะไรไม่ได้ครับเป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมถ่ายเป็นวันอาทิตย์ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ นะฮะ โอ้ โอ้โห โอ้ถังลมไปแล้วครับนะฮะชนถังลมครับ ไปแล้วมั้งนะ <laughs> เดี๋ยวก็มาดูไฟท้ายครับแตกไหมครับ ชนถังลมนะครับ ป๋าแกไม่ได้ยินนะครับ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โหไฟเลี้ยวมีเสียงครับ เสียงลมเหมือนเสียงลมรั่วเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาทางนี้ครับ นะฮะ โอ้ป๋ามืออาชีพครับ นะฮะ เบรกได้ครับมืออาชีพครับ ไม่ได้เห็นหน้าตาเลยว่า เป็น ใครนะครับ ขอบคุณครับ คุณที่มาอุดหนุนครับนะฮะ เบรกตลอดหน้าครับ โอ้น่าจะสบายครับถ้าลักษณะนี้ จุดการขายครับค่ำๆ โอ้ไฟท้ายยังอยู่ครับ นี่ฮะ อืม เกียร์มีปัญหานิดนึงครับ อือหือเกียร์มีปัญหานิดนึงครับ จะยังไงนะ เสียง <laughs> เอาเกียร์ครับ คัดเข้าไม่ค่อยสุดมั้งครับนี่เลยยังไง ไปไปไป โอ้โหขาด มีปัญหาเกียร์ครับ โอ้โหไปเลยเหรอครับรถมาแล้วครับ นะฮะรถมาใกล้ๆแล้วไปเลยครับโอ้โห เอาครับผม เดินทางปลอดภัยครับ โอ้ไฟเลี้ยวข้างหลังออกตัวเดียวเอง นะระวังรถครับ โอ้รถเยอะแล้วครับ โอ้ย ไปครับผมเดินทางปลอดภัยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับโอ้ไฟข้างบนออกแล้วไฟเลี้ยวนะฮะ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากมายครับขอบคุณนะครับ ป๋าจาก อำเภอ พิมายครับจังหวัดโคราชนะครับไปคลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับ ส่งมอบรถครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับสวัสดีครับ